อืม ป๊าดพี่น้องเอ้ย ก็เสียดายเด้ บ่ได้แวะจักเทื่อ เบิ่ง จัดจัดจัดพี่น้อง เบิ่งนี่ เว้ย <laughs> ป๊าดผุนก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่น พุ่นอยู่ใต้นั่นน่ะเห็นบ่ โอ้ยมีแต่เห็ด มีแต่ยางพานหลายพี่น้องเอ้ย อืม เห็ดนางฟ้านะคะ ลักเกิดได้จังใดวะเนี่ย อืม มาเบิ่งหลายรอบแล้วบ่ขึ้น มันลักเอาไปโจรแท้วะ ลักเกิด เอาไปปนมือแรงเอาไปปนโอ้ตัวนี้เองมากินเพิ่นนี่เองนี่ ตอนอัน ช่วงหน้าหนาวเพิ่นบ่ออกเนาะขอนนี่แม่ ออกก็ออกหน่อยเดียว โอ้พุ่น โอ้ จัดจัดจัดเต็มจัดเต็ม อัน เห็ดเผิ่งหวานกันยังบ่ทันได้ออกเนาะพี่น้อง นี่ ค้อนนี่ออกค้อนอื่นก็ต้องออกว่ะ แต่ว่า หน้าร้อนนี่เด้อเห็บหลายคือหยังเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะ โอละบักส้มโอ อันพุ่นสงสัยสิเฒ่าแล้วล่ะ เบิ่งค้อนอื่นก็คือสิออกบ่วะ ค้อนที่เคยเคยเห็น จังสิต้องหาเนาะพี่น้อง ต้องไปเบิ่ง เนี่ย เอ้ย มึงอันหลอดบักเข็บหลายเถอะเด้อบักเข็บปลาพี่น้องเอ้ยนี่ ต้องเข้าไปเบิ่งไปเอาข้างในกัน อ้ายบ่เบิ่งละเอา โอ้เบิ่งนี่ โอ้ ปนได้ปนได้ เพื่อ โอ้ โอเช่เลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยขอนมันใหญ่ นี่ โอ้ สุดยอดเลย ซุปพอดีเลยพี่น้องเอ้ยนี่ อืมอ่อนบ่เบิ่งนี่ ปล่อยให้เฒ่าเมิด ปล่อยเป็นเสื้อมัน เบิ่ง นี่ละหน้าหนาวนี่ละ ออกมา